สวัสดีทุกคน วันนี้ค่ะเราจะพาไปตัดขนเจ๊ไฝ ผู้ยังไม่รู้ตัว <laughs> คุณผู้ชมไม่เครียดนะ มีทางแก้ไหมทุกคน ปวดหลัง เจ๊ไฝเนี่ยเป็น Jack russell terrier นะคะ ซึ่งมิ้นเนี่ยเข้าใจมาโดยตลอดว่า Jack russell terrier คือหมาขนสั้น แล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับขนเขาหรอกอะไรเงี้ย แต่ว่ามิ้นน่ะไปเห็นคลิปวิดีโอของฝรั่งเขาดูแล Jack russell terrier โดยการที่แบบเขาต้องเอาแปรงอะลูดขนออก เป็นขนที่ตายอยู่ข้างใน แต่ว่ามันจะพองๆ โดยที่ดูไม่ออกว่าเนี่ยจริงๆขนพวกนี้ต้องเอาออกนะอะไรเงี้ย มิ้นก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องมา grooming ลูกสาวคนนี้ซะหน่อยให้นางสวยเด้ง ในเมื่อไม่ยอมขึ้นมาเราก็ต้องมีตัวช่วยเจ้าเจ๊ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเลยเร็ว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 ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปขึ้นฝั่งนู้นมาเร็วฮึบฮึบเก่งมาก <laughs> เอาล่ะเริ่ม อดทนเวลาที่ฝนพรำ คุณผู้ชม น่ากลัวมาก ไม่เอาแล้วเหรอ เฮ้ยเริ่มเป็นผู้เป็นคนนะเนี่ย ดูตัวเล็กลงตั้งเยอะ เจ๊มานั่งนี่ก่อนมาลูกมา เจ๊มานี่ก่อนเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้อร่อยเลย ดูสภาพดิ อยู่ในท้องหมดแล้วเนี่ย ถึงว่าข้าวไม่ค่อยกินหรอก กินแต่พลาสติก ไม่เครียดนะ ไม่กินพลาสติกนี่มันก็กินพลาสติกแถวนี้แหละ อะไรที่ตกอยู่ก็กินหมดเลยอ่ะ ยกเว้นข้าว มีทางแก้ไหมทุกคน เจ้าตัวเล็กมา เจ๊เอาชิ้นเล็กพอ เราตัวนิดเดียว เติมเติมกระดูกวัวกระดูกวัวอ่ะนั่งลงนั่งลง ไหนขอมือหน่อย อีกข้างได้ไหมคะ อีกข้อมือค่ะเร็วค่ะ อีกข้างนึง ขอมือค่ะ โอเค high five ขอมืออีกข้าง high five ข้างใช่ไหม <laughs> ฟ้าฝนไม่เป็นใจ อันนี้นี่นี่ ปวดหลัง แม่ปวดหลังอะ นางก็คือไม่ชอบให้ยุ่งกับเท้าเลย บางคนน่ะแค่มาจับเท้านางนางก็แง่งแล้ว แต่คราวนี้เราก็คือเท้าขวาสวยแล้ว เท้าขวาสะอาดเอี่ยมอ่อง เหลือแค่ข้างในนิดหน่อยที่ยังไม่ได้เอาออก ตรงนี้ยังไม่ได้เอาออก ขนเขินข้างใน ก็ดูแบบดีขึ้นแล้วอะ แล้วก็บนตัวก็ยังไม่เสร็จ โดยเฉพาะหน้า นี่ยังไม่ถึงไหนเลย แต่ตอนนี้เราต้องพักเบรกแล้ว เพราะฝนจะตก เพราะฝนจะตก ปวดหลัง ปวดหลัง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะกลับมาเก็บส่วนที่เหลือทั้งหน้าทั้งคิ้วทั้งขาเลยนะจ๊ะ
ดูว่าน่าจะกระวนกระวายแหละ
แต่ตอนนี้ฝนจะตกแล้วนางเริ่มออกอาการแล้ว กระดูกวัวยังไม่ช่วยอะไรเลยอะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ให้คุณเจ๊ไฝค่ะ ขึ้นเวทีเร็ว ตอนนี้ บอสลงข้างล่างลูก ทีละคน นิ่งเลยนะ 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 มา นิ่งๆนะ นิ่งๆนะ
เชิญคุณลงทัณฑ์บัญชา
เลยหนูไม่ชอบเลย ไม่รู้หนูไม่ชอบเลยอดทนไว้แป๊บเดียว นะ ลุกไปนะ อย่าหยับนะ อย่าหยับนะ นิ่งเลยนะ นิ่งเลยนะ เออ พร้อมยัง เจ๊เหลือเท้าหน้า เหลือแค่เท้าหน้าเองจะเสร็จแล้วเนี่ย อ่ะเจ๊มันยังไง แม่คันไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย มาเดินโชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยเร็ว <laughs> เออรู้แล้ว โหรักบอสเหมือนกันนั่นแหละ มาเร็ว มาเดินโชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่าเราสวยใส <laughs> ไม่เอาเลย หมดแรงแล้วแม่ แม่ก็ไม่สู้แล้วเหมือนกันดูสภาพแม่ดิ เธอคิดว่าเธอเจ็บปวดอยู่คนเดียวเหรอ ฉันคันภูมิแพ้จะขึ้นอยู่แล้วเนี่ย ไป วันนี้เอาเป็นว่าเราก็ได้เท่านี้จริงๆนะคุณผู้ชม เหนื่อยทั้งหมาทั้งคนเลย 2 วันจากการตัดขนเจ๊ไฝ ซึ่งผลลัพธ์ก็ออกมาไฉไลกว่าที่คิดถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทั้งหมด ก็ตาม <laughs> งอนนิดหน่อย แต่ว่าโอเค เดี๋ยวเราจะคืนดีกันเร็วๆนี้ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบาย น่าน่าโชว์ โชว์คุณผู้ชม น่าโชว์หน่อย น่าน่าสวยจริงๆเลย แหว่งตรงนี้บ้าง แหว่งตรงนั้นบ้าง ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวขนมันก็ขึ้นใหม่ เออรู้แล้ว เนี่ยทีนี้สนิทกันเลยนะ